ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เย่เย่อ่านคอมเมนต์ทันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะการมิเกลฟาร์มเพจสวัสดีค่ะคุณเดือนค่ะพี่สาวของใจคำสวัสดีค่ะคุณกัลยานะคะดีค่ะรันจวนจริงใจสุดนะคะ ก็สวัสดีทักทายเป็นกำลังใจวันหยุดกันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการทักทายขอบคุณทุกคอมเมนต์บอกพี่พิงค์สวัสดีค่ะนะคะเอ้ยหนิงสร้างรายได้สวัสดีจากคุณวันนี่เนนะคะเอ้ยหนิงสร้างรายได้สวัสดีค่ะคุณยายยูนด้วยนะคะเนาะพี่เล็กบิวตี้แฟนเพจบอกคุณวันสวัสดีค่ะนะคะวันนี้เนนชาแนลสวัสดีค่ะพี่อาหงของยายสวัสดีจ้าแม่จานบายสีสไตล์บ้านๆนะคะเนาะแฟมิลี่แม่ลูกห้าสวัสดีค่ะพี่ปาจารีด้วยนะคะ คนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็แม่แพรวแฟมิลี่ก็สวัสดีว่ายก รอบบ้านเลยนะคะเนาะก็ว่ายกรวมรอบบ้านเลยนะคะเนาะแม่แพรวไหว้ทักทายทุกคนนะคะพยอมแฟนเพจนะคะเนาะคุณไก่น้ำมนต์สวัสดีพี่พิงค์พาเพลินค่ะนะคะเนาะคุณไก่น้ำมนต์สวัสดีค่ะพี่กัลยาหวงรักด้วยนะคะเนาะก็ทักทายเป็นกำลังใจกันนะคะเนาะขอบปกติหรือว่าหน้าที่ของการเป็นครีเอเตอร์นะคะเนาะเอาหงของยายสวัสดีพี่รัตติมาด้วยนะคะ ก็สวัสดีทักทายกับพี่แมวทองพูนด้วยนะคะเนาะขอบคุณแอดแฟนเพจบอกยายออนสวัสดีครับกีตาครีเอเตอร์ก็สวัสดีค่ะอาหารทะเลและสุขภาพซีบัคทอนนะคะ อาหารและสุขภาพ ซีบัคทอนก็ทักทายครอบครัววุ่นวายบอกยังไม่ผ่านค่ะ แต่ได้เครื่องมือแล้วใช่ไหมคะเนาะ ตั้งค่าแล้วยังไม่ผ่านหรือว่ายังไงนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยทอกนะคะเนาะรุ่นน้อยแฟนเพจสวัสดีทุกท่านนะคะพี่พิงค์พาเพลินก็สวัสดีคุณธนาวดีแหวนเพชรนะคะพี่ใหญ่เพนสวัสดีคุณพิงค์นะคะเนาะธนาวดีแหวนเพชรสวัสดีค่ะสวัสดีแหวนเพชรสวัสดีค่ะนะคะเนาะก็ทักทายเป็นกำลังใจขอบคุณทั้ง13ดวงตาคู่สวยเลยนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เป็น lucky number และสุขภาพ sea buckthorn นะคะเนาะขอโทษขออภัยนะคะเนาะอาหารและสุขภาพ sea buckthorn ก็สวัสดีครับทักทายกับสาวเกิ้งเกิ้งเดินดาวนะคะบอกค่ะแม่กัลยาห่วงรักขอบคุณนะคะแม่กัลยานะคะพี่พิงพาเพลินก็ทักทายคุณวีรชนสวัสดีนะคะแล้วก็สวัสดีน้องสาวเกิ้งด้วยนะคะกัลยาห่วงรักบอกมาส่งนะคะเนาะอาหารและสุขภาพ ซีบัคคอนใช่ไหมคะ sea buckthorn นะคะเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเนาะขอโทษขออภัยนะคะเนาะก็สวัสดียินดีต้อนรับก็น่าจะหยุดชนะนะคะเนาะวันนี้งานประจำนะคะพูดถึงงานประจำนะคะไม่ได้พูดถึง งานครีเอเตอร์นะคะเนาะแต่ครีเอเตอร์ของพวกเรานี่ทำงานกันแบบไม่มีวันนิโกะค่ะอาหารและสุขภาพ sea buckthorn ก็สวัสดีครับนิโกะยามาโตะแฟนเพจนะคะสวัยมาดาบอกน้องนิโกะทักทายจ้านะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจอาหงชัยคำส่งกำลังใจครับสวัสดีพี่สานะคะขอบคุณพี่สาหงชัยคำนะคะก็ส่งน้องไปเที่ยวรอบโลกอีกแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ดาปากินก็ทักทายพี่สิทธิ์น้อยสันป่าตองพี่สิทธิ์ดีค่ะนะคะก็สวัสดีทักทายกันนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณไก่นวมนก็โชคดีทุกท่านค่ะนะคะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะก็วันนี้เนาะไปทักทายไปให้กำลังใจพี่พิสิทธิ์น้อยก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะเพราะว่าดิออนกำลังซื้อของอยู่นะคะเนาะน้องยังส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะพี่พิงค์พาเพลินก็สวัสดีบ่าวแอดนะคะเนาะ คอมเมนต์ของดิออนไม่ขึ้นขอดึงนิดนึงนะคะเนาะอาหารและเจนะคะเนาะการมิเกลฟาร์มเพจก็สวัสดีค่ะพี่พิงค์นะคะเจเจก็น่าจะทำงานอยู่ด้วยนะคะน่าจะให้กำลังให้อาหารคุณยายอยู่กำลังเอาอานะคะน้องคุณเริ่มทำตามก็ทักทายพี่เพนสวัสดีจ้านะคะกัลยาห่วงรักทักทายพี่เดือนผ่องสวัสดีนะเดือนพองนะคะเนาะพี่เดือนดิออนไม่แน่ใจว่าพี่เดือนเดินทางอยู่หรือว่าถึงบ้านหรือออนส่งกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะคุณอาหงของยายขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับการทักทายแล้วก็กำลังใจด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะก็แต่บอกว่าหน้าจอการไลฟ์สดตรงทีวีของเพื่อนๆนะคะของคุณวันก็หาเพื่อนไม่เจอเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเนาะก็เนาะเป็นการแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ละคนก็มีความสวยในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะสวยในแบบฉบับของเรานะคะเนาะคุณดีก็ทำงานนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกการทำงานเลยเนาะ พี่จนาวดีแหวนเพชรบอกบ่าวชัยอยู่ไหนสวัสดีจ้านะคะบ่าวชัยทำงานเนาะกัลยาห่วงรักสวัสดีแม่น้องกันนะคะพี่เดือนผมก็สวัสดีค่ะแม่กัลยาห่วงรักด้วยนะคะน้องก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกมิตรดีคุณโอชานิค่ะวันนี้เนียนชาแนลสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณธัญญาค่ะนะคะพี่ดาปากินบอกพี่เพนย่างเห็ดฟางเสร็จแล้วเหรอคะนะคะเนาะพี่สาวของใจคำสวัสดีครับยายยูนค่ะกัลยาห่วงรักน้องนิโกะกอจ้านะคะเชฟตามรมเจ้าเก่าก็ขออนุญาตทักทายรวมนะคะโทรศัพท์แล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ละคนก็มีความสวยในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะสวยในแบบฉบับของเรานะคะเนาะคุณขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ตรงเป๊ะๆเลยนะคะเนาะพี่เพนแฟนเพจรักแม่น้องกันนะคะน้องก็ทักทายกับแม่น้องกันมิเกลฟาร์มเห็ดนะคะน้องกันมิเกลเครื่องไลฟ์สดหายนี่คือเครื่องไลฟ์สดที่ดูเวลาใช่ไหมคะเนาะเป็นตรงที่เราเข้าไปดูเวลาหายเฉยๆใช่ไหมหรือว่าตรงไลฟ์สดคุณพิชิตรวมลาภนะคะบอกสวัสดีครับผมคุณดีโอนะคะก็ขอบคุณคุณพิชิตรวมลาภด้วยนะคะกีตาร์เคเตอร์สวัสดีค่ะน้องโตนอดิโอนะคะเนาะนาดาวสวัสดีครับคุณวันนี้เนนวันนี้เนนชาแนลทักค่ะพี่พิงค์นุชน้อยแฟนเพจสวัสดีพี่ก๊อฟนะคะเนาะพี่ก๊อฟแฟนเพจบอกทักคุณขวัญนะคะเป็ดเปาแฟมิลี่บอกพี่เล็กสวัสดีค่ะพี่เล็ก ยังไม่ได้นะคะเนาะสำหรับน้องหนูการนะเป็นอะไรที่แบบน่าได้มากๆเลยเพราะว่าคลิปของน้องหนูการเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพก็มีอยู่แล้วนะคะน้องคุณภาพมาได้อยู่แล้วได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละเนาะเอาหงของยายสวัสดีจ้าแม่จานใบสีสไตล์บ้านๆนะคะเนาะแฟมิลี่แม่ลูกห้าสวัสดีค่ะพี่ปาจารีด้วยนะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็สวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนสวัสดีค่ะเป็ดเปานะคะธัญญาแฟนเพจก็ทักทายค่ะแม่ใหญ่เพนยายูนค่ะแล้วบอกวันนี้ขอให้ได้เป็นเศรษฐีทุกคนค่ะสาธุสาธุนะคะยายูนดาหนูการนะคะน้องสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับคุณพี่มนด้วยกันมิเกลฟาร์มเพจสวัสดีค่ะพี่มนครอบครัววุ่นวายก็ทักทายค่ะหนูการนะคะการมิเกลฟาร์มเพจสวัสดีค่ะที่แบบเหมือนเป็นแบบมันก็ทำให้แบบเรามีกำลังมีกำลังแรงกายแรงใจที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางสายเครตค่ะขอดึงนิดนึงนะคะน้อยยายนางคนงามส่งกำลังใจจากดีออนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับยายนางคนงามด้วยขอบคุณนะคะยายนางคนงามนะคะก็น้อยยายนางเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะคะพี่เล็กบิวตี้แฟนเพจบอกนิโกะสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจบอกคุณสวัสดีคุณเดือนผ่องค่ะนะคะพี่เล็กบิวตี้บอกพี่เพนไหว้ค่ะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีคุณยายูนสวัสดี13ดวงตาจ้านะคะก็ขอบคุณทั้ง13ดวงตา13กำลังใจด้วยนะคะเนาะก็เนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆของเราแหละ มาคอมเมนต์ค่ะเร็วมากนะคะเมาคอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะน้องนุชเป็ดค่ะคุณธนาวดีแหวนเพชรนะคะธนาวดีแหวนเพชรสวัสดีน้องจิตนะคะพี่สินน้อยสันป่าตองสวัสดีครับคุณพิงค์พาเพลินยายุนขาล้อสวัสดีค่ะน้องออนไตรพิเชษนะคะน้องโอก็เนาะช่วงนี้ก็ผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะวันไหนที่แบบเรามีภารกิจจริงๆหรือว่าวันไหนที่เราอยากพักก็ได้พักนะคะเนาะอยากพักผ่อนมากพี่ออนใช่พี่ก๊อฟนะคะดิออนอยากพักมากแต่ดิออนยังดีหน่อยคือตัวเองคือไลฟ์ยืนยันว่าไลฟ์สด1ชั่วโมงโดยประมาณทุกวันนะคะก็ไม่ดูเวลานิดนึงนะคะเนาะก็อาจจะได้เนาะคืนเวลากับเพื่อนๆนะคะเนาะสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับคุณนวมนนะคะก็ทักทายกับคุณไก่นวมนด้วยนะคะก็สวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนสวัสดีค่ะเป็ดเปานะคะธัญญาแฟนเพจก็ทักทายค่ะแม่ใหญ่เพนยายูนค่ะแล้วบอกวันนี้ขอให้ได้เป็นเศรษฐีทุกคนค่ะสาธุสาธุนะคะยายูนถ่ายกันวันหยุดนะคะวันนี้วันหยุดของเพื่อนเราหลายๆคนแต่ดิออนก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมนะคะน้องไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การทำงานตามโตนโดสวัสดีค่ะพี่เป็ดเปานะคะเนาะพี่เคดาไทยทอกส่งกำลังใจรอบบ้านค่ะธนาวดีแหวนเพชรสวัสดีน้องเป็ดเปานะคะยายูนขาเลาะสวัสดีค่ะน้องดีออนอุ้ยวันนี้ยายูนยุ่งเพจบอกพี่ก๊อฟกอดกอดน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะเอ้ยหนิงยายูนขาเลาะสวัสดีค่ะเคดานะคะเป็ดเปาแฟมิลี่ก็ใครฝันดีบอกแน่จ้านะคะเนาะถ้าสนิทก็สวัสดีคุณสายฟ้าชาแนลนะคะสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับคุณพิสิทธิ์พิดาภากินสวัสดีน้องเป็ดเปานะคะเป็ดเปาแฟมิลี่ก็ทักทายพี่สายฟ้าสวัสดีจ้าวันนี้พี่เดือนผ่องก็ทักทายคุณเริ่มทำตามสวัสดีค่ะพี่สาวใจกรรมทักทายพี่เดือนผ่องสวัสดีครับเย่เย่ทันแล้วนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะถ้าดิออนไม่ได้สวัสดีครับคุณวันนี้เนนวันนี้เนนชาแนลทักครับพี่พิงค์นุชน้อยแฟนเพจสวัสดีพี่ก๊อฟนะคะเนาะพี่ก๊อฟแฟนเพจบอกทักคุณขวัญนะคะเป็ดเปาแฟมิลี่บอกพี่เล็กสวัสดีค่ะพี่เล็กค่ะรันจวนจริงใจสุดบอกกัลยาห่วงรักครับผมนะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็สวัสดีจ้ากนกออนไตพิเชษนะคะกนกออนไตพิเชษสวัสดีค่ะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนนะคะแฟมิลี่แม่ลูกห้าก็มากๆเลยค่ะพี่กิตาคีเตอร์เฮงๆปังๆโชคดีมีชัยนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะรัติมากมลทิพย์สวัสดีคุณรันจวนค่ะรันจวนจริงใจสุดก็สวัสดีครับคุณปาจรีนะคะรัติมากมลทิพย์ จะเป็นช่วงๆเหมือนกันนะคะเนาะที่เพื่อนๆของเราได้รับการตั้งค่าพอตั้งค่าบางท่านก็ไม่ถึง10ไม่ถึง2อาทิตย์ด้วยนะคะระบบก็ตอบรับไทยเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนะคะแม่กัลยาหวังรักก็กอดค่ะยายไทยพารวยนะคะพี่สวัยมาดาก็ทักทายคุณเจียมจิตสวัสดีค่ะนะคะธนาวัฒน์เป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับตัวเลขมหาสนุกวันนี้นะคะเนาะก็ดิออนอยู่ตอนนี้รวมถึงเพื่อนๆที่มารับชมการไลฟ์สดของดิออนย้อนหลังด้วยนะคะเนาะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะเนาะเป็นกำลังใจเคดาไทยทอก็สวัสดีพี่เพนค่ะนะคะเนาะก็ทักทายเป็นกำลังใจกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะ พี่ล่าวัชริยาชาแนลพี่สาวคนสวยนะคะน้องขอบคุณมากๆค่ะหนูการแฟนเพจสวัสดีค่ะพี่กันนะคะน้องพี่มนแฟนเพจสวัสดีครับกันมิเกลฟาร์มเห็ดนะคะคุณไก่หนูการนะคะน้องสายฟ้าชาแนลสวัสดีครับแม่น้องกันนะคะพี่มนแฟนเพจก็สวัสดีครับสายฟ้าชาแนลกัลยาของรักสวัสดีคุณสายฟ้าค่ะวัชริยาชาแนลสวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีค่ะกอดคุณเอื้อยหนิงนะคะน้องแม่ใหญ่เพจสวัสดีทุกคนนะคะกอดกอดจ้าเป็ดเปาแฟมิลี่บอกพี่วันสวัสดีค่ะวันนี้เนนชาแนลทักจ้าน้องจอยลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจก็ท่านพี่บุญลือนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะในยายเวลนาดาก็ทักทายอาหารและสุขภาพซีบัคทอนสวัสดีค่ะนะคะเนาะนะยายเวลนาดาวังทันค่ะแม่ใหญ่เพนขอบคุณมากๆนะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจบอกยายยูนสวัสดีครับเป็ดเปาแฟมิลี่ทักทายพี่นุชน้อยสวัสดีค่ะเคดาไทยทอล์กส่งออกค่ะขอบคุณมากๆนะคะพี่เคดาไทยรัติมากมลทิพย์สวัสดีน้องดีสวัสดีค่ะน้องดีออนสวัสดีค่ะพี่รัติมากมลทิพย์แอดมินของพี่แมวทองพูนเชื้อมีแรงนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะยาแฟนเพจก็ส่งยิ้มสวยๆค่ะน้องลูกผู้ชายนะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์ทักทายคุณขวัญทัศนี